สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสักกลันนะครับบายอาการช่าง พบกันอีกแล้วครับวันนี้ <laughs> มาปั่นนาครับนาเจ้าของ ไม่ได้ปั่นนะครับใช้ขุบ8 ไร่ ไม่เสร็จเลยครับรถ ติดเรียบร้อยไปแล้ว โหลมมากครับ โหลมจริงๆครับ รอรถมาลากครับ รอ47เดี๋ยว47ผมมาลากกัน จะขึ้นได้เปล่าไม่รู้เลยครับเดี๋ยวรอมาลุ้นกันครับ เอาละครับ รถลาก โหลมมากครับ จะดึงขึ้นเปล่าไม่รู้นะครับ ค้ำ47 47นี่รถผมนะแต่ขายไปแล้ว ขายไปให้ เพื่อนรถเกี่ยวด้วยกันครับ ขายไป400,000 กว่านี่เขา เอามา คืนก่อนครับ เงินไม่ครบ โฟ ดูครับมัน โหลมครับ จะดึงขึ้นเปล่าไม่รู้เลย โซ่ได้มาเปล่ากล้วย โซ่ได้มาเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ขึ้นได้ไหม เดี๋ยวผูกโซ่แป๊บมา ต้องดึงเฉียงครับข้างหน้านี่โหลมมากครับไปน่าจะไปไม่ได้ แต่มัดโซ่ก่อน ครับผูกเชือกเสร็จแล้วผูกโซ่เสร็จแล้ว มาดูกันครับ มันไม่ใช่เรื่องสนุกเลยนะรถติดเหนื่อยครับ โลมขับเฉยๆยังเหนื่อยเลย มี 7 SP ครับ 50 เดี๋ยวบอยย้ายลอยก่อน ย้ายลอยก่อน ไม่ขึ้นครับ นะครับ หลังจากที่ดึงไม่ขึ้นครับ47ดึงไม่ขึ้นครับ ก็เลยต้องเอารถเกี่ยวมาดึง ถามว่ามันดึงขึ้นไหมถ้าเราจะเอาจริงมันก็ดึงขึ้นครับ แต่ผมไม่อยากวิน เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวอีกคันนึงมันจะติดไปด้วยเลยรถเกี่ยวอยู่ใกล้ๆครับนาใกล้ๆบ้าน เลยเอารถเกี่ยวมาดึงเลย ดึงเสร็จแล้วเดี๋ยวจอดไว้ที่ฟาร์มนะครับฟาร์มวัว น่าจะมีปัญหาครับไม่ต้องถามว่าจะขึ้นไหม ช้างดึงมดยังไงก็ขึ้นเนี่ย โหลม มันไม่โหลมเท่าไหร่ครับมันดินมันลึก เดี๋ยวมัดโซ่นะครับ ครับผูกโซ่ละ เรามาดูกัน ไม่ต้องเข้าเกียร์ ดึงเลย กดเกียร์ว่าง เสียปังมาด้วยครับ โซ่ยาวมากครับ ผมสั่งเอาอย่างงี้ครับ โอ้ยโซ่ยาวเกิน โอ้โห ยังไม่สุดอีก ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยรถเกี่ยวยังแทบจะไม่ไหวเลยครับ อย่างนี้จะเอา47มาดึงโอ้จบจบจบ ครับขึ้นแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องสักกลันด้วยนะครับ สวัสดีครับ